ฮัลโหลครับสวัสดีครับพี่เปสวัสดีครับฮัลโหลจากไหนครับอ่าพี่เปครับว่าไงครับอ่าจากไอแครับำยังีนยที่เข้ามาเลยครับจากที่ไหนนะครับไอแพดไอแครับินเชื่อไอแครับไอดีเดดีครับลังนยที่เข้ามาเลยไอดีสาที่เหครับไอแดเหรอไอดีไอดีเอ็นดีอแครับอาีบร้งแต่ไอแ ลออยอดกี่บาทครับยอดยอดกี่บาทยอดที่ยอดจิตที่อยู่ที่จิตทั้ห้าร้อยบาทครับทำไม,ามาที่ยังไม่ถับร้านเข้ามาเราใส่เขาไม่มีตงมังค์มั้งเขาตังค์ไม่มีมัง้งเจ็ดเจ็ดพันห้าร้อยใช่ไหมนั่นนี่นั่นนี่พี่สามีเขาเหรอพี่สามีางนั่นแหละพี่มีเมียเยอะนะ เจ็ดพันห้าร้อยคงคงไม่มีจ่ายแล้วมั้งเขาเขาคงไม่จ่ายเนาะไอแท็กเหรอไอแท็กเอาแล้วท้าไมพูดอย่างนั้นพี่เขามากูตั้งแล้วทำไมพูดแบบว่าไม่จ่ายไม่เข้าใจพี่วันนี้ต้องเลิกชำระแล้วนะเหรอแล้วแล้วชำระนี่กี่วันเจ็ดวันเหรอเจ็ดวันจ่ายทีเหรอพี่เป็นแฟนของเขาเหรอพี่เป็นแฟนเขาหมดแล้วเป็นผัวหมดแล้ว ทั้งคู่เป็นทั้งสองอย่างอ่ะเพราะพี่ไม่ให้จ่ายไงมีปัญหาอะไรปะมีปัญหาไหมมีปัญหาไหมไปไหนครับพีไม่รู้เหมือนกันไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ยหนีไปไหนแล้วไม่รู้ติดต่อไม่ได้หรอกแล้วแลไมู่าแได้นะองได้นะจาแล้วเาขาดมอไม่เขายืมไปกี่บาทแล้วต้องจ่ายเจ็ดันห้าเนี่ยเขาเขายืมไปกี่บาททำไมถึงต้องจ่ายเจ็ดันห้า อ่าไม่ตอนแรกเขายืมไปกี่บาททำไมถึงต้องจ่ายเจ็ดพันห้าตอนแรกเขายืมไปสามพัน้าี่แล้วก็สี่พันห้าแล้วก็หกพันแล้วก็เจ็ดพันห้าพี่โอ้สี่พันห้าจ่ายเจ็ดพันห้าเลยเหรอดอกสามพันเลยเหรอ่ในี่เขายืมสา0 0ันแล้วก็มาปิดสี่ันห้าแล้วมาปิด0 0ายแล้วก็เขามาคูจ็ดพันเจ็ด0ันห้าครับเออโหดอกเยอะเหมือนกันนะ ดอกเยอะเหลือเกินแล้วถ้าดอกเยอะเพราะผมก็ไม่ได้บังคับแทนที่มากู้นะครับพี่ไม่แล้วมือเขามากดกู้นะครับมีโฆษณาโฆษณากี่วันเนี่ยให้ผมมาคุยกับมันหน่อยโอ้มันไม่จ่ายแล้วเพราะพี่ไม่ให้จ่ายมีอะไรไหมมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรไหมไปี่พูดแบบนี้ะไม่ได้นะครับที่กู้ตังค์เขาเขาอยากได้ตังค์เพิมนะครับมันเกินไปเนี่ยโหดอกอะไรเยอะแยะขนาดนี้แล้วแล้วแล้วอยู่ที่ไหนเนี่ยสินเชื่อนี้อยู่ที่ไหน ไม่ไม่ส่วนไหนของกร,รุงเทพประจรันมันทาำเป็นโลก็โลกออนไลน์ให้เพื่อนมันรับรู้ได้ไหมโอ้ประจานไปก็เท่านั้นน่ะเขาไม่จ่ายกันหมดแล้วอยู่กรุงเทพไม่ส่วนไหนเนี่ยต้องไหนของกรุงเทพเนี่ยโทรคอได้ไหมใช่ไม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 กรุงเทพนี่ส่วนไหนครับอยู่อยู่เขตไหนเมืองกรุงเทพนะครับไม่ตัวเมืองกรุงเทพอ่ะมันตรงไหนล่ะครับคุณคุณต้องแจ้งหน่อยนะฮะ ว่าบริษัทคุณอยู่ที่ไหนแล้วทำไมตอนกดกู้ทื่ตอนแฟนที่กดกู้มันถามผมไม่ว่าตุ้มเรียกอยู่ที่ไหนจะไปเอาตังค์อยู่ที่บริษัทัาษาไหมมันกดกู้ออนไลน์พี่เหรอไม่ไม่คุณคุณต้องมีอยู่จริงดิไม่ไม่คุณต้องมีอยู่จริงดิบริษัทคุณอยู่ที่ไหนเราเราจะได้ไปไม่ใช่ผมจะได้ไปหาคุณไงไอ้ดูเวลาได้มันกี่นาทีมันไม่ผมไม่มีเวลา พราะว่ามันต้องได้ขายที่นี่คนไทยปะเนี่ยคนไทยใช่ไหมแล้วทำไมมันไม่คุยแล้วทำไมมันไม่คุยายกับผมพี่นี่คนไทยใช่ไหมนี่คนไทยใช่ไหมคนคนไทยมาทำแบบนี้เหรอเนี่ย เพราะว่าผมไม่ให้ใครจ่ายแล้วทั้งนั้นจบจะประจานใช่ไหมจะจะประจานก็ประจานครับนะแล้วแล้วคุณอยู่ที่ไหนคุณอยู่กรุงเทพส่วนไหนยังไม่ด้พูดเลยเนี่ยนะไม่ใช่เรื่องของพี่จะอยู่ีี่โอ้โหไอไอนี่ไอนี่พวกนี้โอ้สินเชื่อผิดกฎหมายทั้งนั้นเลยนะผมว่านะเขาเขาไม่ได้เรียกหน้าด้านเขาเรียกว่าแบ่งเงินกันใช้เข้าใจไหม ก็เนี่ยแหละโตแล้วเขาเรียกว่าแบ่งเงินกันใช้หน่อยนะฮะไม่จ่ายหรอกครับเพราะว่าแบ่งเงินกันใช้หน่อยเพราะว่าได้ไปเยอะแล้วเราก็ต้องแบ่งเงินกันใช้เออแบ่งกันใช้หน่อยดีเออช่วยๆกันหน่อยเอยแบ่งๆกันใช้หน่อยนะแบ่งๆกันใช้หน่อยนะแบ่งๆกันโอ้ประจานได้เลยครับนะประจานได้เลยมันมันมันไม่ได้ตังค์อยู่แล้วอ่ะนะ ไม่ได้เงินอยู่แล้วอ่ะครับประจานเต็มที่ครับนะฮะประจานได้เลยครับ <ห cutter S 1> ไม่ได้เงินแน่นอนครับ <Liu> นะฮะ <Grammy> <น ressive. S 2> ได้เลยครับประจานได้เลยครับได้เงินแบ่งแบ่งกันใช้หน่อยดิเพื่อนนะแบ่งแ่งกันใช้หน่อยเออ,อเอยสบายใจว่ะได้เงินใช้อู้ใช้ฟรี silently, เออพวกมึงนี่โง่อยนะโง่มากๆนะฮะโง่จริงๆ นะครับโอ้โหกูได้เงินใช้ฟร oh, ีโอยแบ่งแบ่กันใช้หน่อยดิมีมีอันอื่นอีกไหมที่แนะนำแอป,ปอื่นมีไหมเหรอเดี๋ยวอะไรครับเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวจะมาหาหรือไงเหรอเหรอมาๆๆรออย,อยู่อยู่กรุงเทพส่วนไหนกรุงเทพส่วนไหนมาอยากเจอโอ้ยแอดไปก็เท่านั้นอ่ะไม่เห็นหน้ามึงหรอกแอดไปมันไม่เห็นหน้ามึงอยู่แล้ว พวกมึงอะโทรคอมาได้ไหมโทรคอยเห็นหน้ากันดีกว่ามั้งได้ได้อะทำไมต้องแอดไลน์วะโอ้กูได้เงินฟรีแล้วกูจะแอดไลน์เพื่ออะไรแอดไลน์ออ้ยลกมันลกว่ะว้ยว้ยว้เด็กไว้เด็กอ่อนว้ไว้ไว้ยว้ร้องไห้ร้องไห้อะร้องไห้อะร้องดิร้องเลยเออร้องเลยออปั่นไปเรื่อยครับนะ ยอดเจ็ดพันห้านะครับไม่มีทางอ่ะเพราะผมไม่ให้คืนแน่นอนนะครับนะปั่นปั่นให้ล่วงไล้พวกนี้ยปั่นให้ล่วงนะครับเจ็ดพันห้านะครับที่น้องผู้หญิงเนี่ยเขาจะใช้นะเสียดายนะครับเสียดายโอนสายมาเลยนะปั่นให้ล่วงแค่นั้นเองนะครับพวกนี้นี่ ไม่ต้องลกสวยกับมันนะครับเพราะมันมันทำกับพี่น้องประชาชนเราขนาดไหนแล้วอะนะครับทําขนาดไหนแล้วอะเราเห็นบ้างไหมนะครับขายรถมอไซค์ผัวเมียเลิกกันเจ๊งไปหมดทุกอย่างนะครับหน้าที่การงานเละเทะหมดนะครับที่ผมคุยมาทุกคนเนี่ยมาหลายเดือนแล้วเนี่ยนะครับ ออกจากงานไปตั้งเท่าไหร่โดนบีบจากหัวหน้าโดนบีบจากเจ้าของโรงงานโดนบีบจากเจ้าของกิจการนะครับมันท้อไปหมดมันแย่ไปหมดนะครับโดนหลอกเรื่องวันเวลาเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับทุกทุกคนโดนหมดนะครับเรื่องเวลาเนี่ยนะครับ91วันทั้งนั้นแต่โดนเอาเข้าจริงอ่ะ5วันก็โทรทวงแล้วอะ่ะนะครับแล้วการชำระคืนไปแล้วอะ่ะยังมีโอนเข้ามาอีกย้ำนะครับ ของจริงนะครับที่โดนกันจริงๆนะฮะอันนี้ก็เป็นแบบตัวอย่างนะครับที่ผมรับสายโอนนะครับตัวอย่างนะฮะวันนี้ผมมีอารมณ์นะฮะเลยเลยรับสักหน่อยนะฮะมีอารมณ์นะฮะถ้าเป็นช่วงที่ติดงานเนี่ยผมอาจจะกดวางสายนะครับนะฮะพอดีมีอารมณ์นะครับมีอารมณ์นิดนึงนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับปั่นมาปั่นกับถ้าคุณไม่กลัวคุณรอดแน่นอนผมบอกไว้เลยนะครับนะฮะ ลองดูนะครับนะว่าใจคุณแน่แค่ไหนนะครับแต่ถ้าใจคุณไม่แน่ไม่แน่นพอนะครับผมว่าดับอะครับจริงๆเละหมดถ้าคุณไปหายืมเงินญาติพี่น้องนะเยอะนะครับคุณจะแย่ยิ่งกว่านี้นะครับผมบอกให้นะครับจากการนอนไม่หลับได้แทบจะไม่ต้องนอนกันเลยดีกว่านะฮะจริงๆอันนี้เป็นช่วงเริ่มนะครับเริ่มคลิปเฉยๆนะฮะอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องเมื่อวานนะครับเมื่อวานผมได้ช่วยไปหลายๆคนนะครับเนาะก็เริ่มต้นจากพี่พีนะครับพี่พีจากกทมนะครับเนาะยี่สิบห้าแอปนะครับโดนไปรวมดอกแล้วเนี่ยแสนกว่านะครับพี่พีเปิดร้านร้านชํานะครับนะฮะก็ค่อนข้างมีเงินหมุนเยอะอยู่นะครับในช่วงแรกๆนะครับ แต่ในเมื่อมันโดนโควิดโดนเศรษฐกิจอะไรไม่ดีอ่ะก็ะเป็นปกตินะครับที่ต้องโผล่เข้าไปยืมเงินพวกนี้ซึ่งโดนหลอกทั้งนั้นครับนะ91วันถึง180วันนะครับช้ำอ่ะนะครับจนเมื่อวานจนไม่ไหวครับได้โทรมาหาผมผมได้มีโอกาสรับสายนะครับเนาะ25แอปนะครับเขาเลยตัดสินใจนะับปรึกษาผมนะครับ ในช่วงระหว่างที่คุยกันนะครับเมื่อวานนะครับมีโอนเงินเข้ามาหลายหมื่นอยู่นะครับหลายหมื่นอยู่แล้วก็ผมบอกว่าเอาเอาให้สุดถ้าถ้าถ้าจะบิดแล้วเนี่ยนะครับถ้าจะบิดอีก3ถ้าจะบิดอีก10แอปกับ25แอปมันค่าเท่ากันนะครับมีการโทรทวงมาค่าเท่ากันนะครับค่าเท่ากัน <pay> แล้วเมื่อวานเขาได้มา70,000ื่นกว่านะครับนะฮะได้มา70,000กว่าก็คืออย่างได้น้อยเนี่ยมันช่วยเขานะครับ ทุนเข้ามาหน่อยนะครับนะทุนเดิมที่มันเสียไปนะครับถึงมันจะไม่ได้กลับคืนมาเท่าที่เราเสียไปก็ตามนะครับอย่างน้อยอ่ะมันเป็นการสร้างชีวิตเป็นการหมุนหมุนซื้อของขายเขาได้ต่อไปนะครับแล้วตอนนี้เขาก็หยุดจ่ายแล้วหยุดจ่ายตั้งแต่เมื่อวานนะครับนะฮะเราเราได้ช่วยกันไปนะครับแล้วก็มีของพี่แหมมนะครับพี่แหมมจากจังหวัดลำปางนะครับโดนกู้ให้ดีๆีซูเปอร์วอลเลตนะครับของหนักทั้งนั้นนะครับนะ หนักๆทั้งนั้นเลยซูปเปอร์บอลเลตก,กับกู้ให้ดีๆเนี่ยนะครับ40กว่าแอปนะครับเท่าที่ผมดูนะครับตอนที่ผมคุยเนี่ยค่อนข้างสูงสุดนะครับ40กว่าแอปเขาไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับตอนที่โทรเข้ามานะครับเสียงสะอึกสะอื้นมาเลยนะครับนะผมก็เลยต้องบอกให้ใจเย็ยนๆก่อนพี่แอมเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ปัญหากันนะครับตอนนี้พี่แอม่มก็ ได้เคลียร์ไปหลายๆอย่างนะครับทั้งเปลี่ยนเบอร์ทําบัตรใหม่อะไรประมาณนี้นะครับทำทุกอย่างเท่าที่จะทําได้นะครับทําให้สภาพจิตใจเขาดีขึ้นก่อนคือไม่ต้องรับสายอะไรจากพวกมันนะครับนะเขาก็เริ่มทําตามผมนะครับเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่แอบมาหนักมากนะครับยืมเงินเพื่อนมาแสนหกนะครับมาปิดอะครับไม่จบครับยังไม่หมดไม่สิ้นมีโอนเข้ามาอีกอะรนรนานหมดนะครับจบดีกว่านะครับได้ปรึกษากับผมนะครับผมจะบอกให้นะ บิดเป็นบิดนะครับนะครับก่อนบิดเอามาให้หมดเอามาให้เรียบก่อนนะครับเท่าที่จะบิดมาได้เท่าที่จะเอามาได้นะครับเพราะว่ามันเราโดนไปหนักแล้วอ่ะผมจะบอกนะเราโดนไปเยอะแล้วนะครับเวลามันโทรมาเนี่ยด่าได้ด่านะครับใครที่รับกับตรงนี้ไม่ได้โอนสายมาให้ผมนะครับนะฮะโอนสายมาเลยเดี๋ยวผมจะจัดแบบต้นคลิปให้นะฮะปั่นไปเลยไม่ต้องไปกลัวมาหรอกที่มันปั่นเราละ่ะ เราจิตใจเราย่ําแย่เองอ่ะเห็นไหมเนี่ยแบบเมื่อกี้โทรคอไหมโทรคอไหมหเห็นหน้าไหมมันให้เห็นที่ไหนแล้วอยู่ไหนกรุงเทพแล้วเสือกบอกตัวเมืองเมืองหาอะไรอ่ะตัวเมืองไหนอ่ะเขตไหนอ่ะมึงก็ไม่บอกอ่ะมึงอยู่ไหนอ่ะมันเป็นมุกเก่าๆของมันนะที่บอกว่าอะไรอ่ะตอนยืมๆยืมในแอปได้แต่พอตอนไอ้นี่พี่จะมาหาผมจะมาเอาคืนที่ไหนที่ไหนอย่างงู้นนัดกัน มันเป็นมุกเกา่าๆมันชอบพูดแบบเนี้ชอบพูดแบบทำไมอ่ะทำไมเวลายืมยืมที่แอปได้แต่ทำไมจะคืนให้ไปคืนที่นี่ที่นู่นจะมาหาแล้วทำไมมึงไม่ให้ไม่ให้เขาเจอเราฮะมึงเป็นคนดีอยู่หรือเปล่าเออแสดงว่ามึงต้องเป็นมิจฉาชีพดิมึงไม่กล้าสู้หน้าไม่กล้าเจอหน้าไม่กล้าเคียย์เงินต่อหน้าสพตำรวจเห็นไหมคุณคิดง่ายๆอ่ะนะคะมันเป็นมิจฉาชีพอ่ะแม่งกระจอกอ่ะ ถ้าคุณจะไปกลวนเพื่ออะไรบิดเป็นบิดไปเลยนะครับเอาให้มันจบๆจบกันไปถ้าไม่จบเราเดี๋ยจบนะครับสู้หน่อยเอาหน่อยไหมนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนอารมณ์หน่อยโอ้แต่มันก็อารมณ์เดิมอะนะครับนี่น้องป๊อปเพิ่งโทรมาเมื่อสักครู่นะครับน้องป๊อปก็สองสามแอปนะครับนะซูเปอร์วอลเเนี่ยหนักอีกซ์ซิมเ l อร์วอลเลตเอากระเป๋าเงินงาช้างนะครับฉับไว 4แอปหนักหน่วเหมือนกันนะครับเป็นยอดฮิตนะฮะก็มีน้องป๊อบเนี่ยเขากู้มาแค่4พันจะจ่ายไปแล้วเนี่ยขยายขยายเวลาเนี่ยนู่นนี่นั่น8 0 0นเอา2เท่าไปแล้วเนี่ยมันกําไรไปตั้งเท่าไหร่แล้วนะครับกําไรไป4พันแล้วเนี่ยยังไม่จบนะครับขยายเวลาครั้งละ1,890บาทยาวนะครับยังจ่ายไม่หมดเลยนะครับแล้วก็ได้มาเห็นคลิปของผมนะครับ ตัดสินใจเลยบิดค่ะพี่นะครับแล้วแฟนหนูกลัวค่ะว่ามันจะส่งหมายสารส่งหมายอะไรเนี่ยเขาข่มขู่มาแบบนี้ไม่ต้องกลัวมันทำอะไรเราไม่ได้หมายสารอะไรอ่ะให้มันไปจ้างทนายมาดิใครใครจะรับให้มันอนะ่ะมันเป็นวิจาชีพตำรวจมันยังไม่กล้าเจอเลยนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องหมายสารนะครับหมายสารส่งมาจากไหนอ่ะจะได้ตามไปนะครับจะส่งเอกสารเครดิตนู่นนี่นั่น มันต้องใช้บัตรประชาชนนะครับก่อนที่จะส่งเอกสารไปหาใครนะครับตามเลยนะครับส่งมาจากไหนตามนะฮะมันข่มขู่แบบนี้มันทำแบบนี้กับทุกๆคนนะครับนะจิตใจต้องนิ่งหน่อยนะครับมีสติอย่าเพิ่งกระโตกกระตากโวยวายโอ้ยตายตายกูต้องรีบไปหากูต้องรีบโอนอย่างงู้นอย่างนี้นะครับฟังไว้นะครับมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับเงินทองนะครับนะเนี่ยแล้วเหลืออีก4แอป ผมถามเอาน้องป๊อปเหลืออีกเท่าไหร่ที่จะเอามาได้มีสิบสี่แอปมีอีกสี่แอปนะสมาร์ทโลนเทคโลนควิกแคสควิกโลนไปเอามาให้หมดเนี่ยเดือนเดียวน้องก็เสียไปสองหมื่นไปจัดมาให้หมดเดี๋ยวนี้ได้เลยพี่นะเห็นไหมแค่นั้นถ้าคุณจะบิดคุณไปเอามาก่อนนะครับมันค่าเท่ากันคุณบิดสี่แอปกับสิบแอปมันตามทวงเหมือนกันค่าเท่ากันเครือข่ายเดียวกันนะครับนี่ฮะเอ่อ ก็สาหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับเนาะขนาดไม่มีอะไรมากนะครับก,ก็ยังยาวนะฮะจริงๆก็จะบอกให้ะพวกเราเนี่ยไม,ไม่ไม่ต้องกลัวนะครับใจเย็นๆนะครับคนที่โดนใหม่เนี่ยผมรู้เลยว่ามันมันโดนต่อวันนึงอะเท่าไหร่นะครับชั่วโมงนึงอะโดนก,นกันกี่คนนะครับผมเริ่มคานวณไปทีละนิดเริ่มคํานวณคํานวณานะอุ้ยอุ้ยโหมีทักมีนี่นี่นี่ชั่วโมงนึงอะประมาณหลายสิบคนไป นะครับชั่วโมงหนึ่งอ่ะหลาย10คนแน่นอนนะครับที่ทักเข้ามานะครับนะทั้งเฟซทั้งเพจทั้งไลน์เนี่ยนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ที่คลิปอีกผมก็ยังไม่ได้ตอบนะครับเนาะมันโดนกันเยอะจริงๆนะครับสําหรับท่านใหม่นะครับตั้งสตินะครับดูคลิปอย่าเพิ่งตกใจอะไรมากจนเกินไปนะครับนะฮะแล้วก็พี่ๆที่มีการจ่ายขยายเวลาอะไรกันแล้วเนี่ยคิดใหม่นะครับปรับปรุงแก้ไขตัวเองใหม่นะครับ ปรับสภาพจิตใจตัวเองให้สู้ขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วคุณจะรอดนะครับเห็นไหมลองอ่านคอมเมนต์ดูหลายๆคนนะครับรอดมาแล้วทั้งนั้นนะครับ3เดือนเงียบแล้วค่ะตอนนี้ไม่โทรมาแล้วค่ะ2เดือนสบายนะหนึ่งอาทิตย์โทรมาครั้งเดียวเองค่ะนั่นแหละครับเพราะเขาทําไงเขาพยายามทําทุกวิถีทางเพื่อให้รอดจากจุดจุดนี้นะครับโอเคนะครับสําหรับคลิปนี้นะฮะเป็นประโยชน์มากๆนะครับเนาะก็ได้ปั e I mean, I ่นกันไปนะครับ ดูดิเหมือนแม่งจะร้องอะ่ะเหมือนมันจะร้องอะ่ะไม่ได้ตังค์อ่ะโอ้โหอย,ยอย่างงู้นอย่างงี้อย่าโลกสวยนะฮะพวกเราอย่าโลกสวยนะครับอย่ายอมนะฮะพรามันได้ไปทั้งเท่าไหร่แล้วคิดบ้างแล้วเราเป็นหนี้อยู่ตอนนี้เท่าไหร่แล้วยืมญาติพี่น้องมาตั้งเท่าไหร่แล้วคิดหน่อยเขาจะเดือดร้อนเพราะเรามากขนาดไหนลองคิดดูโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่เชิงว่าสั้นเท่าไหร่นะครับ เนาะแต่ผมว่าจะได้ประโยชน์นะครับโอเคครับสู้หน่อยนะครับพี่ๆผมเป็นกําลังใจให้นะครับมีอะไรก็แบ่งเบามาทางนี้มาแบ่งไม้ผมนี่เดอะแบกเดอะยุทธแบกเองครับนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ